สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี พิเศษนะคะคุณท่านหนูมีนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญกลมของท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะคะ ได้มาไม่เยอะนะคะท่านวันนี้นะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันกันนะคะ ท่านใดนะคะ ปิดทันวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน เป็นเหรียญกลมนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามของท่านเป็นเหรียญนะคะที่มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบเงินนะคะ คุณท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมเลี่ยมแล้วก็พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ คุณท่านดูหน้ากล่องนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ มียันนะคะท่านมีคาถานะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะท่านปิดให้ทันนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้นะคะเป็น อี พี พิเศษค่ะคุณท่าน มีหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญนะคะท่านราคาเหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านเหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งฟรีนะท่านราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ ส่งฟรีทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างเหรียญแรกนะคะท่านเหรียญจะเหมือนกันทุกรายการเลยนะคะ นี่ค่ะท่านขออนุญาตนะคะ หน้ากล่องค่ะ จะเป็นยันคาถานะคะ แล้วก็หลวงพ่อกวยนะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่ศรัทธาสนใจนะท่านศรัทธาหลวงพ่อกวยนะคะ หนูพร้อมแบ่งปันให้เลยนะคะ ขอท่านที่ศรัทธาจริงนะคะท่านพร้อม ปิดการขายให้เลยนะคะ ให้ทันกันนะคะท่าน ได้แบ่งปันมาไม่เยอะนะคะ วันนี้นะคะ รีบนำมา เปิดให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันโดยเฉพาะวันนี้เลยนะคะ มาดูหน้ากล่องกันค่ะท่านในกล่องนะคะ จะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะคะ รุ่นแรกนะคะ วัดโคสิตารามปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะท่าน เป็นเหรียญนะคะ แบ่งปันแบบนี้เลยนะคะ กล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน มาดูกันชัดๆเลยนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะท่านสังเกตนะคะ จะมีรอยจานบนเหรียญชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นรอยจานบนเหรียญชัดเจนเลยนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามของท่าน เหรียญนี้นะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ หารายการแบบนี้ที่อื่นได้ยากนะคะ วันนี้ท่านใดเข้ามารับชมนะท่านถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ แต่ละเหรียญนะท่านแต่ละกล่องก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกล่องนี้กันนะคะ เหรียญนี้นะคะท่านนี่ค่ะ เหมือนกันทุกรายการเลยนะคะ ให้ทันนะคะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะท่าน กล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เหรียญกลมรุ่นแรกนะคะ ปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่านก่อนที่จะหากันยากนะคะ นี่ค่ะท่าน สวยทุกเหรียญเลยนะคะ รับประกันเลยนะคะท่านสวยทุกเหรียญค่ะ กล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนอีกทีนะท่าน นี่ค่ะ สวยทุกเหรียญเลยนะคะ รับประกันนะท่านมีรอยจานบนเหรียญครบทุกเหรียญเลยนะคะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะท่านมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ วันนี้ขอนำมาเปิดให้กับคุณท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อกวยกันโดยเฉพาะเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะท่านนี่ค่ะ แต่ละเหรียญของท่านดูนะคะ จะเห็นรอยจานบนเหรียญท่านชัดเลยนะคะ ดูได้ด้วยตาเปล่านะคะท่าน นี่ค่ะ ใบหน้าท่านนะคะ คมชัดนะคะ เหรียญเก่านะคะนะคะท่านตามสภาพเลยนะคะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่าน เก็บเนื้อองค์พระนะคะ ให้คงอยู่นะคะท่านสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะเหรียญกลมค่ะ รุ่นแรกด้านหลังนะคะ ยันอักขระท่านชัดเลยนะคะ จองให้ทานปิดให้ทานกันวันนี้นะคะท่าน นี่ค่ะ รอยจานท่านนะคะ สวยเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านพร้อมหูห่วงแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจในวันนี้นะคะ กล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ ส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะท่านมีจำนวนจำกัดนะคะ ท่านใดโทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือแอดไลน์มาก่อนนะคะท่านหนูดูตามเวลานะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน หลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ คุณท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ เลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะท่านพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ